ว้าย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ ก็บ่บอกกันว่ามันฮ้อน
อากาศมันเย็น วันที่เย็นเนาะนี่ล่ะ
โอ้ สีเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวโน่ชาแนลคือเก่าครับผม คนเก่าคนเดิมนะครับผม มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ด มื้อนี้ว่าสิมาผัดกะเพราหมูครับพี่น้อง
ผัดเผ็ด กะเพราหมู ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดกะเพราหมูป่า ได้หมูป่ามานะครับพี่น้อง นี่ได้สิพามาเฮ็ดกินครับผม เฮ็ดกินได้มา กินส่ำนี้ก็พอละพี่น้อง ผัดกินอยู่แค่สองคนเองนะครับผม รับชมอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับผม อยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดีครับผม เดี๋ยวบ่าวโน่สิพามาเฮ็ดไปเมืองเลยนะครับพี่น้อง อ้าว ครับผม ก็ติดต่อกันเลยนะครับ เนี่ยพี่น้อง อ้าว ตอนนี้เขากำลังเตรียมเครื่องมือนะครับพี่น้อง กำลังเตรียมเครื่องมือ อันนี้เชฟครับผม อันนี้ผู้ซอยเชฟนะครับพี่น้อง อันนี้ก็บรรยากาศนี่นะพี่น้อง เขาได้หมู
หมูป่า
ได้หมูป่ามานะครับผม ได้หมูป่ามาจากไปเที่ยว
ทางเหนือพุ้นละ
จากไปเที่ยวหมูป่าทางเหนือได้พี่น้อง อันนี้
บ่ต้องบอกว่าอยู่ไส
ครับผม นี่ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้เป็นผู้ซอยเชฟ ผู้ซอยเชฟเขาก็ได้เตรียมผักนะครับพี่น้อง ได้เตรียมผักเด้ อันนี้คือผักมะเขือ อันนี้ก็หมูครับผม เนี่ยหมู เป็นตาแซ่บป่ะพี่น้อง เฮาสิผัดนะครับผม เฮาสิผัด
ผัดเผ็ดหมูป่า
เฮาสิผัดเผ็ดหมูป่า มีหน้าที่เตรียมผักกับพ่อ เฮาเฮ็ดไปเมืองเลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดไปเมืองไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้อง หลังจากเขามาแต่เฮ็ดงานมาแล้วเด้ บ่แม่นว่าเขาเที่ยวอย่างเดียวเด้ <laughs> เลิกงานมาแล้ว ไปทำงานมาแล้ว ตอนนี้สิมากินข้าวนะครับผม ก็เลยได้หมูป่ามานี่แหละ อันนี้เมนูหมูป่าพี่น้อง
ผัดเผ็ด
เลยมาผัดเผ็ดแซ่บๆ ให้พี่ให้น้องเมืองครับผม
เป็นสูตรบ้านๆนี่ ว่าสูตรภัตตาคารนี่
สูตรบ้านๆนี่แหละ
มีหยังจับอันนั้นใส่ว่านี่
โอ้ พริกเป็นตาเผ็ดครับพี่น้อง ครับผม ก็สิประมาณนี้แหละ ประมาณนี้ กำลังเตรียมเครื่องอยู่ครับผม ก็สิได้ผัด แล้วก็พาพี่พาน้องมากินนะครับพี่น้องครับ ครับผม ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิได้เฮ็ดให้เมืองไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ว่าเฮาใส่อีหยังแหน่นะครับผม ว่าเฮาใส่อีหยังแหน่ ว่าเชฟเพิ่นสิใส่อีหยังแหน่พี่น้องเนาะ ประมาณนี้ครับ
สูตรเดา สูตรเดา
ประมาณนี้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเมืองไปพร้อมๆกัน ครับผม <laughs> ต่อกันนะครับผม อันนี้ก็เฮาสิมาผัดหมูพี่น้อง อันนี้ก็ได้ตำเครื่อง บ่ได้ตำให้พี่น้องเมืองดอกครับผม นี่แหละ หลังจากที่เฮาซอยมาแล้ว โอ้ เชฟเพิ่นกำลังเฮ็ดพี่น้อง เชฟเพิ่นกำลังเฮ็ด เอาหมูใส่เลยนะครับพี่น้อง เอาหมูใส่เลย เชฟเพิ่นกำลังเฮ็ดดอกครับผม โอ้ย คึกคักขนาด เชฟกระทะไฟพี่น้อง โอ้ย หอมทวนๆเลย อันนี้เป็นการผัดหมูป่าบ่ฮะ
ผัดหมูใส่เครื่องให้มันเข้ากัน
ฮะ
ผัดหมูใส่เครื่องให้มันเข้ากันเด้
ผัดหมู
หอม
โอ้ยจังขนาดเลยพี่น้องโอ้ย
พี่น้องได้กินพี่ยังหางอยู่ได้กินวะ
กินน้ำหอมแซ่บๆเลย เฮ็ดแนวนี้สิ ประมาณนี้พี่น้อง ผู้ใดบ่ทันมีแนวกินก็หามากินนำกันนะครับ
เฮ็ดแบบลาว
เฮ็ดแบบลาวๆเลยพี่น้องตำเครื่องใส่เนี่ย มีบักเขือมีผักมีหยังกับ ประมาณนี้แหละ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆบ่ได้กินกับข้าวเจ้าดอก ใส่หยังเนี่ยฮะพริกแกงพริกแกงพริกแกงแล้วก็อันนี้
กระชายใส่มะกรูดก่อน
กระชายใบบักหูดครับพี่น้อง
ให้มันหอม
กระชายใบบักหูดให้มันหอมเลยพี่น้องโอ้ยเชฟเพิ่นคักขนาดเลยเชฟผู้ชำนาญการเชฟผู้ชำนาญการเอาโอ้จังอยู่ใส่หยังต่อบัดนี้
เดี๋ยวมะเขือใส่จักหน่อยก่อนจักหน่อยให้มันอ่อนนะ
เอามะเขือใส่
ให้มันอ่อน
อันนี้ผู้ซอยเชฟได้ผู้ซอยถ่ายรูปเชฟประมาณนี้พี่น้องบรรยากาศ
เราเขาว่าพิธีไปทันดิเขาใส่มือจับหมดเลย
เฮ็ดโลดอิหยังอีกบัดนี้น้ำตาลน้ำตาล
บ่มีแบบใส่ซ้อนใส่หยังนี่กาเอาเลยเด้
ใส่น้ำตาลบ่นี่
ใส่
น้ำตาลครับผมขั้นตอนแรกน้ำตาลเด้อพี่น้องแล้วก็ซอส
ซอส
น้ำตาลแล้วก็ซอส
อันนี้ซอสฝาเขียว
อันนี้ซอสฝาเขียวท่าน
ใส่หลายมันเค็ม
อิหยังอีกบ่นี่
โอ้ยแนวแซ่บนี่
อิหยัง
อันนี้แนวแซ่บนี่
ผงชูรส
น้ำตาลชูรส
อิหยังอีก
มันหอยมันหอย
ไม่ใช่น้ำมันหอย
นี่กำลังจะใส่เขาบ่มีตวงดิเขาใส่
ใส่เลยยังอีกบ่เนี่ยรสดีรสดี ขาดบ่ได้พี่น้อง ขาดบ่ได้คือรสดีรสดีใส่หลายแซ่บหลายแล้วแต่ผู้มัก
ใส่หลายบ่ได้มันกินแฮง
เอ้ยกินแห้งเขาเป็นหยังดอกเขาเฮ็ดกินเองพี่น้องเฮ็ดกินเองแนวใดที่แซ่บใส่รสบ่มีสูตรตายโตเด้อพี่น้องบ่มีสูตรตายโต
พริกสด
พริกอันนี้ก็เป็นพริกไทยเม็ดพริกสดเอาโคเล่เข้ากันเลยมาตรฐานพี่น้องนี่แหละโคเล่เข้ากันอุ้ยเขากินเบิดกินสองคนกินสองคนเลยครับพี่น้องกินสองคนจังอยู่สุกไปเนี่ย
เนี่ยสุกอยู่แล้วยังสุกกันแต่สิใส่น้ำจักหน่อยเกิน
ใส่น้ำนิดนึงพี่น้องใส่น้ำนิดนึง
มันแห้งโพดนะบ่ได้จ้ำ
เอา
พอเขากินกับข้าวเหนียว
โอ้ผักจูอะไรอีกวะเนี่ย
เดี๋ยวให้มะเขืออ่อนหน่อยหนึงเขาก็สิใส่ใบกะเพราเข้าไปให้หอมตัวบัดนี้
มะเขือ
ขาวเขียวอ่อนหน่อยหนึงกันครับ
บ่เป็นหยังอันไหนต่อบัดนี้
นี่เตรียมไว้แล้วนี่
ผัก
ใบกะเพรา
เฮ้ยเขาใส่ที่หลังก็ได้เนี่ย
อันนี้ใส่ที่หลังเห็นหอมเนาะ
โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หมูป่าของแท้เด้ โอ้ สุดยอด
เอ้า
มาบ่ ชิมเลย เอาเลย ชิมหมดเลย ชิมเลย ชิมเลย มานี่ ชิมเบิ่งนี่ ชิมมานี่ เป็นจั่งใด
ไม่ว่ามันได้เอาดิ
อันนี้ผู้ซอยเชฟลองชิมเบิ่ง ว้าย ฮ้อน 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 โอ้ ก็บ่บอกกันว่ามันฮ้อน
อากาศมันเย็น วันที่เย็นเนาะนี่ล่ะ
โอ้ สีเลยพี่น้อง
เอา บัดนี้มันสิแล้วดิ บัดจักหน่อย
โอ้ คักขนาดเลยว่างั้น เออ นิดหน่อย นิดหน่อย เออ อันไหนบ่ทันแซ่บใส่อันนั้นนะเฮา อิหยังอีก ขาดหยังเชฟ
บ่ขาดแล้ว มันได้แล้วดิ มันได้แล้วดิ
ฮะ
มันได้แล้วดิ
ได้แล้ว
เออ เฮาบ่ได้เฮ็ดแดงคัก เฮาบ่ได้เฮ็ดเผ็ดคัก เฮากินแบบรสชาติเฮากินได้นะ
เอายังเฮา
บาดนี้ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย เอาผักใส่นะ ผักหอม ใบกะเพรา ตบท้ายเลย
ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊สเลย ปิดแก๊ส เอ้ย สิปิดแก๊สดีกว่า
ปิดแก๊สได้เลย
ปิดแก๊สเอาให้คนลงนี่บาดเลย
เอา ปิดแก๊สแล้วก็คนเลยพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเลย เป็นไง โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ผมกะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วพี่น้อง ก็ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์นำแหน่นะครับผม ก็ขอบคุณครับผม